สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่แม่พ่อพ่อกำลังอยู่กับช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กค่ะ เป็นไดครับ หล่อบ่ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันดีสีสวัสดีครับ ต้นข้าวสิไปขัดสีฉวีวรรณอีกแล้วครับ ร้านคุณพ่อโอเปิลเปิดแล้วครับ สิไปแล้วครับ เบิ่งเด้อครับ เบิ่งหมาหน้าโทรมๆผู้นี้ครับ ถึงสิโทรมๆก็หล่ออยู่เด้ครับ เบิ่ง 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 เสยหน้าเบิ่ง หล่อบ่ล่ะ นะ แหม ท่าเบิ่งเด้อ ท่าเบิ่งเด้อ ยามข้อยขัดสีฉวีวรรณอาบน้ำแล้ว สิหล่อกว่านี้ปานใด แต่ข้อยก็ว่ามันก็คงสิหล่อคือเก่านั่นแหละ จั่งใดก็หล่อ แม่นบ่ครับ เบิ่ง เบิ่งหน้า
อันนี้คือเราใส่
หล่อแท้วะ
เรียบร้อยแล้วก็
หล่อแท้วะ
ไม่มีอะไร
ไปแล้วครับ เดี๋ยวสิไปเตรียมตัวแล้วครับ นอนเอาแฮงก่อนดอกครับ สิไปอาบน้ำครับ ข้อยก็ว่าข้อยก็สะอาดอยู่เด้ มื้ออื่นสิไปฉีดวัคซีนครับ บ่จั่งซั้นเดี๋ยวสิเน่าหลายมื้อครับ โอ้ย อีแม่ อีแม่ อีแม่หอมแก้มให้แม่ ก็หล่อก็หอมอยู่เด้ ฝึกหยัง ข้อยออกสิฉลาดแม่อีหนอ
มาแล้วมาด้วยความมั่นใจ มาที่เดิม มาที่เดิมมาร้านเดิมมาที่เดิม
ยังเป็นเด็กอยู่เลยเหรอต้องพูดไหน
<laughs>
6, 5, 4, 3, 2, 1.
ตอนนี้ คุณแม่กำลังเข้าไปรับต้นข้าว ในร้านนะครับผม ร้านยังไม่ได้เปิดให้นั่งนะครับ บรรยากาศร้านครับ สวยมากนะครับผม ให้คุณแม่ซูมเข้าไปดูสิ ถ้าแบบไปถ่ายอยู่ข้างนอกนี่คือเสียงรถจะดังมากนะครับตรงนี้จะติดถนนใหญ่ เป็นถนนเชื่อมระหว่างจังหวัดนะครับ อู้นะคุณแม่อยู่ในร้าน ต้นข้าวยังไม่ออกมาเลยครับ ทำไมกระจกมีวงกลมด้วย มาแล้วมาแล้วโน่นนะคุยกับพี่ช่างอยู่นะครับ ซูมเข้าไปอีกดิเอาจุ๊บอ๋อซูมได้แค่นี้ ซูมเข้าไปครับนั่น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 หมาน้อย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 เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ หมาน้อย ไอ้หมาน้อย โอ้โหหางกระดิกกิ๊บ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 เลยนะ เห็นแต่ขาเนี่ยโชว์แต่ขาเนี่ย โชว์เรียวขาอัน สวยงามอวบอึมอวบอิ่มตอนนี้ พี่ช่างก็กำลังให้คำแนะนำอยู่เนาะว่า จะดูแลน้องยังไงนะครับร้านนี้ให้คำแนะนำดีมากครับ ร้านพี่โอโป้นี่ ดูแลดีเหมือนสุนัขตัวเองทุกตัวเลยครับ พี่เขาจะเข้าใจน้องมาก ดูท่าทางจริงจังมากครับผม ไม่รู้ว่าพูดอะไรกันนะ เดี๋ยวเราค่อยไปสัมภาษณ์แม่ต้นข้าวแล้วกันว่า พี่ช่างบอกอะไร อยากเห็นหมาน้อยแล้ว ชุบ พยายามแพนไปหาไม่เจอเลย อันนั้นมันก้นอีแม่เนี่ยไม่ใช่ก้นหมาอันเน่ หมาน้อยหมาน้อย มาแล้วครับดูขนาดตัวนะครับผม น่าจะโตพอๆกันเลยครับบ๊ายบายพี่เปิ้ลบ๊ายบายบ๊ายบายครับคุณพ่อมารับนะครับ เชียบอีแม่ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาหล่อมาแล้วนะครับ อะเอ เปิดประตูดิครับ สวัสดีครับต้นข้าวสวัสดีครับ ฮูลูฮูลูฮูลู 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 ฮูลูฮูลูไหนลูก
มันจะไปหาเล่นกับปอมปอมในร้านเขา
เหรอ
แล้วเขากลัว ตัวเองตัวใหญ่อะลูก
ปอมกลัวหนูลูก
หนูตัวใหญ่อะลูก
อะปอมกลัวหนู ผมเป็นหมาน้อยเหมือนกันนะครับ ไอ้เจ้
หนูตัวใหญ่อะหนูจะไปเล่นกับเขาไปทั่วไม่ได้นะลูกนะ
หล่อจังเลย
โอเค
เฮ้ยผมเพิ่ง4 เดือนเองครับ
เอาไหมเอาไหมครับ
โอ้ยรอคักวะ รอคักรอแน่รอกระเดือกระดอรอกระดอกระเดี่ย
เก๊กด้วย เก๊กด้วย
เฮ้ ไปเรา let's go กลับบ้านเนาะ
ใครชอบต้นข้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กด้วยนะจ๊ะแล้วติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะ
ว้า
สวัสดีครับลาบ
โอ้โห
ถอนหายใจ
ไปไปไปถอนหายใจแล้ว ยิ้มส่งยิ้มส่ง เล่นกับภาพเมื่อวานไม่ได้เลยนะ ออกไปกับทอมเมื่อไหร่ในสภาพ